เสี่ยขับเบนซ์เข้าพบตำรวจแล้ว ปฏิเสธบังคับลุงขับปาดหน้าให้ไปกราบแม่ นายพรศักดิ์หรือนายเก่ง อายุ สี่สิบหก ปี เสี่ยขับเบนซ์พร้อมทนาย เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสภ.หนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย นายมนตรี อายุ หกสิบเก้า ปี โดยทางผู้ต้องหาไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพในระยะใกล้ และขณะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน นายพรศักดิ์กล่าวภายหลังเข้ารับข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนว่าได้ปฏิเสธทั้งสองข้อกล่าวหา โดยให้เหตุผลว่าวันเกิดเหตุตามที่ปรากฏจากกล้องวงจรปิดนั้น ทันทีที่ตนเองเดินลงจากรถ ได้เดินไปที่รถกระบะของนายมนตรี ซึ่งเป็นคนขับ และนายมนตรีได้ไหว้ขอโทษตนเอง แต่ตนเองได้ใช้มือปัด และมือไปโดนที่บริเวณใบหน้าของนายมนตรี พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องมาขอโทษตนเอง ให้ไปขอโทษมารดาตนเองที่อยู่ในรถเบนซ์ เพราะศีรษะกระแทกกับคอนโซลหน้า จากการเบรกกระทันหันในจังหวะที่นายมนตรีขับปาดหน้า จากนั้นนายมนตรีก็เดินลงจากรถไปขอโทษมารดาตนเอง โดยไม่มีการข่มขู่หรือบังคับใดๆ จึงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ด้านผู้กำกับสภ.หนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เปิดเผยว่าหลังจากผู้ต้องหาเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย และข่มขืนใจให้ผู้อื่น กระทำการอย่างอื่นอย่างใด โดยผู้นั้นเกิดความกลัวและเกิดอันตรายต่อชีวิตและร่างกาย แต่ทางผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น จากนี้ทางพนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ก่อนจะส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดต่อไป